เป้ยโพสต์ถึงแตงโม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานละครที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับละครเรื่องคุณชายที่มีเรื่องราวเข้มข้นชวนให้ติดตามกันตลอด และมีเหล่าดารานักแสดงฝีมือคุณภาพหลายท่านเลยทีเดียว ที่ร่วมแสดงละครในเรื่องนี้สำหรับเป้ยปานวาดนักแสดงสาวดังที่มารับบทแทนแตงโมนิดาในเรื่องคุณชายบอกได้เลยค่ะว่าสาวเป้ยนั้นทุ่มเทพลังกายและพลังใจทำออกมาให้ perfect ที่สุด และเดินทางมาถึงตอนจบของละครแล้วค่ะล่าสุดสาวเป้ยได้โพสต์ภาพเบื้องหลังของละครคุณชายลงในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความจากใจที่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนอ่านแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะซึ่งวันนี้ละครประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและโมคือส่วนสำคัญในละครเรื่องนี้ทำให้ละครสำเร็จไปด้วยกัน เป้ยหวังว่าโมมองอยู่ข้างบนคงจะยิ้มและคงจะสบายใจแล้วนะเพื่อน แฮชแท็กคุณชาย